ในช่วงเวลาที่ตะวันออกกลางกำลังร้อนระอุ สถานการณ์ล่าสุดได้กลายเป็นที่จับตามองของทั่วโลก เมื่อมีรายงานว่ากาตาร์กลุ่มฮูซีและรัฐบาลซีเรียกำลังเคลื่อนไหวบางอย่างที่ส่อแววขององค์การเตรียมการครั้งใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า นี่คือการเตรียมรัฐประหารหรือปฏิบัติการลับที่อาจทำให้สมดุลทางการเมืองของภูมิภาคเปลี่ยนไปอย่างถาวรหรือไม่ การเคลื่อนไหวเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความตึงเครียดให้กับประเทศเพื่อนบ้าน แต่ยังทำให้มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา รัสเซียและจีนต้องหันกลับมาจับตาอย่างใกล้ชิด ในกรุงโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์แหล่งข่าววงในรายงานว่ามีการประชุมลับระหว่างผู้นำระดับสูงของกองทัพและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง การประชุมดังกล่าวถูกคาดการณ์ว่าเกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อสถานการณ์ในเยเมนและซีเรีย รวมถึงการเสริมกำลังความร่วมมือกับกลุ่มที่ต่อต้านอิสราเอลและตะวันตก กาตาร์แม้จะเป็นประเทศเล็กแต่มีบทบาทสำคัญด้านการเงินและการทูตในภูมิภาค การเคลื่อนไหวใดๆของกาตาร์จึงมักส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในตะวันออกกลาง ขณะเดียวกันกลุ่มฮูซีในเยเมนก็ไม่อยู่นิ่ง พวกเขายังคงทำการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนใส่เป้าหมายของซาอุดีอาระเบียและกองกำลังพันธมิตร นับตั้งแต่ต้นปีการโจมตีเพิ่มขึ้นกว่า 40% และล่าสุดพวกเขาได้ประกาศว่าจะเปิดแนวรบใหม่หากสหรัฐยังคงสนับสนุนอิสราเอลในการปฏิบัติการทางทหารในกาซา การประกาศนี้ทำให้เกิดความกังวลว่าความขัดแย้งอาจขยายวงกว้างจนกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ ในซีเรียสถานการณ์ก็น่าจับตามองไม่แพ้กัน มีรายงานว่ากองทัพซีเรียเริ่มเคลื่อนกำลังรบไปยังชายแดนทางเหนืออย่างเร่งด่วน ขณะที่รัสเซียยังคงส่งอาวุธและที่ปรึกษาทางทหารเข้ามาอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลของบาชาอัลอัสซาดอาจกำลังเตรียมปฏิบัติการครั้งใหญ่เพื่อตอบโต้กลุ่มกบฏที่ยังคงมีกำลังอยู่ในหลายพื้นที่ นักวิเคราะห์บางคนคาดการณ์ว่านี่อาจเป็นการส่งสัญญาณให้ชาติตะวันตกทราบว่าซีเรียพร้อมจะใช้กำลังหากมีการแทรกแซงทางทหารเกิดขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือกาตาร์ฮูซีและซีเรียอาจกำลังร่วมมือกันในทางลับมีรายงานว่ามีการแลกเปลี่ยนข่าวกรองและการส่งมอบอาวุธผ่านตัวกลางในตะวันออกกลาง และอาจมีการสนับสนุนทางการเงินจากกาตาร์เพื่อเสริมกำลังของฮูซีและกองทัพซีเรีย หากข่าวนี้เป็นจริงก็หมายความว่ากำลังเกิดพันธมิตรใหม่ที่อาจท้าทายอำนาจของซาอุดีอาระเบีย อิสราเอล และแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกา ปฏิกิริยาจากนานาชาติก็เริ่มชัดเจน สหรัฐอเมริกาได้สั่งให้กองเรือรบในทะเลแดงเตรียมพร้อมรับมือกับความเป็นไปได้ขององค์การโจมตีเพิ่มเติม ขณะที่อิสราเอลประกาศว่าจะตอบโต้ทันทีหากมีภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศ ในอีกด้านหนึ่งอิหร่านถูกมองว่าอาจมีบทบาทอยู่เบื้องหลังการประสานงานระหว่างกลุ่มต่างๆ ซึ่งยิ่งทำให้ความตึงเครียดทวีความรุนแรงมากขึ้น ในสื่อสังคมออนไลน์แฮชแท็กเกี่ยวกับกาตาร์ฮูซีและซีเรียขึ้นเทรนด์ติดอันดับโลกผู้คนจำนวนมากเริ่มถกเถียงว่าโลกกำลังใกล้เข้าสู่สงครามระดับภูมิภาคครั้งใหม่หรือไม่ หลายคนกลัวว่าหากสถานการณ์ลุกลามจนควบคุมไม่ได้ มันอาจส่งผลต่อราคาน้ำมันเศรษฐกิจโลกและความมั่นคงของเส้นทางขนส่งพลังงานทางทะเล ผู้เชี่ยวชาญทางการเมืองระบุว่า ถ้าสามกลุ่มนี้สามารถสร้างพันธมิตรที่มั่นคงได้จริง พวกเขาอาจมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของมหาอำนาจ และอาจบังคับให้ซาอุดีอาระเบียและอิสราเอลต้องหาทางเจรจาใหม่ การเคลื่อนไหวเหล่านี้อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสมดุลอำนาจของภูมิภาค ซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อนในรอบหลายทศวรรษ อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายยังคงสงสัยว่านี่เป็นเพียงกลยุทธ์เพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมือง หรือเป็นการเตรียมการสำหรับการปฏิบัติการทางทหารจริงๆ เพราะในอดีตกลุ่มต่างๆ เคยใช้วิธีการนี้เพื่อบรรลุเป้าหมายทางการทูตและการต่อรองกับโลกตะวันตก สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือความตึงเครียดในตะวันออกกลางยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลง และอาจมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ซึ่งจะเป็นบททดสอบครั้งใหญ่สำหรับภูมิภาคนี้และทั้งโลก